นี่คือห้องที่ครูก้อยวางแผนจะใส่ตัวอ่อนคราวนี้การขึ้นลงบันไดในช่วงที่เตรียมผนังมดลูกเนี่ยก็ทำไม่ได้ มีแสงแดดเข้าได้ เพราะว่าเรานอนอยู่ประมาณ 7 วัน ต้องได้รับแสงวิตามินดีก็สำคัญในการฝังตัวของตัวอ่อน แล้วก็เครื่องฟอกอากาศสำคัญ เพราะว่ากรุงเทพตอนนี้คือฝุ่น PM เยอะ ทีวีสำคัญ Netflix สำคัญ ก็จะเลือกซีรีส์ที่มันเป็น feel good ซีรีส์รักที่ให้มันหลั่งสารแห่งความสุข ไม่ต้องดราม่า เอาแบบที่ดราม่าร้องไห้ก็ไม่ดี คราวนี้มาดูในห้องน้ำจะต้องมีตัวติดกันลื่น ช่วงใส่ตัวอ่อนเนี่ยอยากปลีกวิเวก เพราะว่าบางทีลูกฟาดขา สิ่งที่จะต้องเตรียมตัวนะคะในช่วงที่ก่อนจะไปใส่ตัวอ่อนนะ มีทั้งในเรื่องของโภชนาการ ทั้งในเรื่องของสถานที่ การจัดที่นอน การจัดบ้านอะไรต่างๆ ก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะคะ ของครูก้อยต้องบอกว่าพร้อมมาก แต่ว่าใครไม่มีก็ไม่ได้เป็นตัวที่ recommend ว่าจะต้องมีนะ แต่บังเอิญว่าสามีเป็นคนจัดการให้ก็คือเจ้าเครื่องตัวนี้ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยถ้าแม่ๆดูนะคะ บันไดค่อนข้างชัน แล้วก็รอบนี้คุณแม่ request ว่าอยากจะเดินลงไปข้างล่างด้วย คือรอบก่อนที่ใส่เนี่ยครูก็ยังไม่มีลูกไง ยังไม่มีน้องเมดา เราก็อยู่ข้างบนตลอด แต่ตอนนี้เรามีน้องเมดาแล้ว ลูกเราบางทีก็เล่นอยู่ข้างล่างเราก็อยากลง คราวนี้การขึ้นลงบันไดในช่วงที่เตรียมผนังมดลูกเนี่ยก็ทำไม่ได้ จะต้องอยู่แต่ข้างบน สามีก็เลยติดเจ้าเครื่องตัวนี้ให้นะคะ อันนี้ไปเห็นมาจาก GFC Clinic เขาใช้ตอนย้ายตัวอ่อน พอช่วงเราคลอดอะไรเสร็จก็จะเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ เพราะคุณพ่อคุณแม่อายุเยอะแล้ว ผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะ เอาไว้ขึ้นชั้น2ได้ แล้วก็หมุนมาหันทางนี้ค่ะ เพื่อความปลอดภัย ชุบ นี่ อันนี้ก็คือ1 item ที่ที่บ้านมี อีกอย่างหนึ่งก็คือห้องต้องเตรียมให้พร้อม คือครูก้อยจะใช้ห้องเล็กในการนอนใส่ตัวอ่อน จะไม่ได้ใช้ห้อง master ที่นอนรวมกับพี่เจมส์แล้วก็น้องเมดาจะต้องขอแยกเดี่ยว ก็จะเป็นห้องเล็ก มีแสงแดดเข้าได้ เพราะว่าเรานอนอยู่ประมาณ 7 วันนะคะ แล้วก็ต้องได้รับแสงวิตามินดีก็สำคัญในการฝังตัวของตัวอ่อน แล้วก็เครื่องฟอกอากาศสำคัญ เพราะว่ากรุงเทพตอนนี้คือฝุ่น PM เยอะ ทีวีสำคัญ Netflix สำคัญนะ แล้วก็ที่นอนเนี่ยแม่พยายามเอาหมอนที่มีหมอนใหญ่หมอนเล็กแบบนี้ เพราะว่าตอนที่เราใส่ตัวอ่อนนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องนอนราบนะ คุณแม่ๆคือเราเนี่ยตั้งหลังอย่างเงี้ยได้เลย แล้วก็ดู Netflix ไป ดูซีรีส์ ก็จะเลือกซีรีส์ที่มันเป็น feel good ซีรีส์รักที่ให้มันหลั่งสารแห่งความสุข พวกแบบฆาตกรรม พวกหรือว่าตลกเกินไปแบบหัวเราะแบบบังเอิญหัวเราะออกมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มันก็จะเกร็งใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องดราม่าเอาแบบที่ดราม่าร้องไห้ก็ไม่ดี เดี๋ยวจะ list มาให้ว่าอันไหนนะจ๊ะแม่ๆนี่คือห้องที่ครูก้อยวางแผนจะใส่ตัวอ่อนอีกอย่างหนึ่งผ้าปูที่นอนซักอะไรให้สะอาดนะ อย่าให้มีพวกฝุ่นอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็อยากให้เป็นสีที่มันสีจางๆขาวๆ เพราะว่าคือเผื่อว่าบางทีเรามีเลือดมีอะไร เราใส่ตัวอ่อนแล้วบางทีอาจจะแบบมีเลือดซึมเลือดอะไรเราได้เห็น แต่ถ้าเป็นผ้าสีดำอย่างเงี้ยมันก็จะมองไม่เห็น แล้วก็หัวเตียงก็ต้องมีโต๊ะอะไรแบบมาตั้งๆอย่างเงี้ย เช่นเราจะวางมือถือจะวางอะไร มันก็จะสามารถหยิบได้ ถ้ามีที่เสียบสายชาร์จอะไรก็คือควรจะเตรียมให้เรียบร้อย คราวนี้มาดูในห้องน้ำ เราจะต้องมีอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องมีตัวติดกันลื่นนะคะ แล้วบังเอิญว่าห้องน้ำที่โครงการหมู่บ้านครูก้อยอ่ะเขามีที่นั่งแบบนี้อยู่แล้ว เวลาเราอาบน้ำเรานั่งอาบสระผมไม่ยืนนานเราก็นั่งอยู่แล้ว แต่ถ้าบางบ้านที่ไม่มีเราก็จะต้องใช้เก้าอี้ที่มันมีความแข็งแรง เช่นเป็นเก้าอี้ไม้หนักๆ เก้าอี้โลหะให้สามีเอามาวางตั้งเอาไว้ให้ อย่าเอาเก้าอี้กองแก๊งไก่กานะแม่นะ ที่มันเป็นเก้าอี้หัวล้านหรือว่าเก้าอี้พลาสติกที่เราจะมีเสียงล้มเนี่ยไม่ได้นะ อันนี้ก็คือห้องสำหรับใส่ตัวอ่อนนะคะ แอร์ก็ต้องดูให้เรียบร้อย คือปกติห้องนอนของครูก้อยอ่ะจะเป็นห้องใหญ่ห้อง master ก็คือนอนกับพี่เจมส์กับน้องเมดาก็คือห้องนี้ ปกติครูก็นอนตรงนั้น น้องเมดาตรงกลาง แล้วก็พี่เจมส์แต่พอช่วงใส่ตัวอ่อนเนี่ยอยากปลีกวิเวก เพราะว่าบางทีลูกฟาดขา <laughs> หรือว่าบางทีเขากลางคืนเขาตื่นเขาลุกปวดเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือครูก้อยก็ไม่อยากที่จะรบกวนเวลานอน ก็เลยขอแยกไปเป็นห้องเมื่อกี้ทั้งที่จริงห้องนี้ก็ environment ค่อนข้างโปร่งเนาะแต่ว่ามันนอนร่วมกัน 3 คน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่จะต้องทานตลอดจะอยู่ตรงหัวเตียงตรงนี้นะคะ ก็คือตัวเนี้ย Night Shot มีน้ำหลับ แล้วก็มี Ferti Probiotic ที่เราจะต้องทานก่อนนอน เพื่อที่จะให้เรานอนหลับหรือผลของการฝังตัวอ่อนก็จะได้ดีๆ เพราะว่าถ้าหลับไม่ลึกเนี่ยฮอร์โมนคอร์ติซอลมันจะออกมา ซึ่งมันเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียด มันส่งผลต่อการอักเสบในร่างกาย แล้วก็ส่งผลต่อการฝังตัว แล้วก็โปรไบโอติกอันนี้คุณหมอย้ำเลยว่าครูก้อยกินโปรไบโอติกอยู่แล้วใช่ไหมก็โอเคกินอยู่แล้วทำโปรไบโอติกมาเกือบ 2 ปีแล้ว เพราะว่าเราศึกษา research เราก็รู้ว่าโปรไบโอติกเนี่ยมันมีความสำคัญในกระบวนการของการฝังตัวของตัวอ่อน ก็คือถ้าไม่มีโปรไบโอติกเกิน 80% ในมดลูกนะคะแม่ๆก็คือตัว Bifidobacterium แล้วก็ Lactobacillus 2สายพันธุ์นี้ถ้ามีไม่เกิน 80% เนี่ยเขาบอกว่าโอกาสที่จะย้ายตัวอ่อนสำเร็จเนี่ยต่ำกว่าผู้หญิงที่มีโปรไบโอติกเกิน 80% ซึ่งในตัว Ferti Probiotic ก็เป็นสายพันธุ์ที่มาจากงานวิจัยเลย 9 สายพันธุ์ย่อย 2 สายพันธุ์หลักก็คือ Bifidobacterium แล้วก็ Lactobacillus ตามงานวิจัยเลย เพราะฉะนั้นแม่ๆรับประทานวันละ1ซองเลยทานตั้งแต่ช่วงบำรุงไข่กระตุ้นไข่ใส่ตัวอ่อนทานได้ยาวจนถึงให้นมมาค่ะตัวนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็น product ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเก็บเอาไว้แล้วก็มีเตรียมคอกกั้นเด็กอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจริงคอกกั้นอันเนี้ยมันก็คือคอกกั้นตัวเก่าของน้องเมดานั่นแหละค่ะ แต่ครูก็ยกมาข้างบนกะว่าลูกคนที่2นี่คือเลี้ยงข้างบน ตอนน้องเมดายังไม่ใช่บ้านหลังนี้ อันนี้เป็นบ้านหลังใหม่ที่อยู่มาแล้วประมาณ 2-3 ปีแล้ว ตู้ฟรีซนมก็มีแล้ว ก็คือของเก่านั่นแหละ ของเมดานั่นแหละค่ะ โอเค อันนี้คือในเรื่องของบรรยากาศทั่วไปนะคะ ที่จะแนะนำคุณแม่ๆในช่วงใส่ตัวอ่อนนะคะ เอาเป็นว่าเอาไปทำตามกันก็แล้วกันค่ะ